ขอบคุณที่มารับชมรับฟังติดตามช่องของผมขอบคุณมากมากครับไปดูเลยนี่อะไรวันนี้เชิญรับชมได้เลยนักบัตรแนว
หลายคนอาจจะงงงวยงวยงง ว่าตัวเองใช้ไอ โปรโมชั่นอะไรของ dtac อยู่นะครับ
มันไม่ยากครับวิธีการที่เราจะมาเช็คว่าเราใช้โปรโมชั่นอะไรไปดูเลยครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ เช็คเครือข่าย dtac แบบเสียค่าบริการนะครับ ว่าเราใช้ โปรโมชั่นอะไรอยู่ กดเข้าไปเลยครับ ดอกจัน103ดอกจัน8สี่เหลี่ยมกดโทรออก รอสักครู่นะครับ แล้วก็ปิดทิ้งนะครับ SMS จะส่งไปในข้อความของเรา ครับผมเข้าไปที่กล่องข้อความเลยครับ นี่ครับ โปรโมชั่น เด้งเข้ามาแล้วครับ ผมใช้ โปรโมชั่น ไอ้ไตเน็ตนะครับ dtac ไตเน็ตโปรโมชั่นคือโทรทุกเครือข่าย50 สตางค์ต่อนาทีนาทีแรก99 สตางค์ไม่รวม VAT แพ็กเกจเสริมคือโทรทุกเครือข่าย120 นาทีราคา60 บาท30 วันไม่รวม VAT ครับ แพ็กเกจเสริมเน็ตนะครับผมใช้ เน็ตไอ้30 กิกะไบต์ความเร็วคือ4 เมกะไบต์ ต่อเดือนนะครับ30 วันนะครับ100 บาทนะครับของผมสำหรับของผม ถ้าไอ้คุณสงสัยว่าคุณใช้อะไรของ dtac นะ กดไปได้เลยที่ผมบอกดอกจัน103ดอกจัน8สี่เหลี่ยมกดโทรออกนะครับ สำหรับของผมก็มีแค่นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ กด Subscribe ให้ผมหน่อยขอบคุณครับ ถ้ามีคลิปใหม่ มาอย่าลืมมาติดตามกันอีกนะครับขอบคุณครับ